สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องธรรมที่เป็นกุศล ธรรมที่เป็นอกุศล ธรรมที่เป็นกลางๆ และธรรมที่สัมปยุต คืออย่างที่ท่าน เทศในอภิธรรมนั้นนะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา หรือสัมปยุตตาธรรมานั้นนะ วันนี้ทางสำนักจะอธิบายคร่าวๆ กุศลธรรมาก็คือธรรมอันเป็นกุศล ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วนั่นน่ะ กุศลาก็คือกุศลใช่ไหมล่ะ ธรรมอันเป็นกุศลนี้เป็นไฉน กุศลก็คือดี ธรรมก็คือ สิ่งทั้งปวงธรรมชาติที่มีอยู่นั่นแหละ โดยทั่วไปแล้วท่านตัดย่อเข้ามาคือธรรมชาติของกายวาจาใจเราเนี่ย เป็นธรรมชาติที่เป็นกุศลเป็นอย่างไรนั่นเอง ธรรมชาติที่เป็นกุศลกายวาจาใจนั้นนะมันเริ่มจากคิด คิดถูก เป็นเบื้องต้น ทำไมถึงว่าเบื้องต้น เพราะว่าเมื่อเราได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นน่ะ มันจะก่อให้เกิดความคิด คิดเนี่ยคือจิตที่ ทะยานไปดูไปรู้ไปเห็น จากนั้นดูรู้เห็นแล้วมันก็ทำความเขาคิดใช่ไหมล่ะ กรณีคิดเนี่ยมันเป็นลักษณะของความตึกความตองความวิตกวิจาร ความสัญญาจำได้หมายหรือความปรุงแต่ง ในเรื่องราวนั้นๆนั่นแหละเรียกว่าความคิด คิดดีเป็นอย่างไรทีเนี้ย ถ้าคิดดีโดยธรรมชาติแล้วนะท่านบอกง่ายๆสั้นๆเลยคือความคิดดีเริ่มจากกุศล คือคิดตั้งอยู่ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงต่อสิ่งทั้งปวงที่เราได้ประสบพบเจอนั้น นั้นเรียกว่าเป็นกุศลเป็นความดี คือคิดดีคิดถูก คือถูกทำนองคองธรรมนั่นเอง รู้ว่าความคิดนี้เป็น เป็นทางที่ดีงาม ทำไมถึงว่าทางที่ดีงามคือตั้งขึ้นที่ไม่โลภ ต่อสิ่งทั้งปวงนั้น ไม่โกรธต่อสิ่งทั้งปวงนั้น ไม่หลงคือรู้ตามความเป็นจริงตามเหตุตามปัจจัยของสรรพสิ่งที่มีขึ้นเป็นขึ้น ไม่ไปหลงรักหลงชังไม่ไปหลงอยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ นี่คือลักษณะคิดดีคิดถูก พอคิดดีคิดถูกแล้วคิดนั้นคือเป็นกุศล ตั้งอยู่ในที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง จากนั้นเมื่อคิดแล้วเนี่ยมันจะสั่งการออกมาที่พูดดีใช่ไหมล่ะ พอคิดดีมันถึงสั่งการมาที่พูดดี พูดดีแล้วก็ทำดีทำก็พฤติกรรมของกายนั่นแหละ พฤติกรรมข้อวัดปฏิบัติต่างๆนั่นแหละมันดี มันเกิดจากคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีมา มาประกอบกันทั้งสามอย่างคือส่วนที่จิตใจคิด เป็นดีก่อนเป็นบุญก่อน จากนั้นก็แสดงออกมาทางวาจาคือพูดดี แสดงออกมาทางพฤติกรรมคือทำดีนั่นเอง อันนี้เรียกว่าลักษณะธรรมที่เป็นกุศล เรียกว่าธรรมที่เป็นกุศลธรรมา ตั้งขึ้นเมื่อได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วตั้งขึ้นที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง คิดก็ถูก พูดก็ถูกทำก็ถูกคิดก็ดีพูดก็ดีทำก็ดี ดีหมายความว่าไม่โลภไม่โกรธไม่หลงต่อสิ่งทั้งปวงนั้น เป็นเบื้องต้น จากนั้นก็กระทำตาม ความคิดที่ดีนั้นเรียกว่าพูดดีทำดี นั่นเองนี่เรียกว่าลักษณะดีล้วนเรียกว่าธรรมที่เป็นกุศล นั่นเอง ส่วนธรรมที่เป็นอกุศลที่เนี่ยอกุศลธรรมา ธรรมที่เป็นอกุศลก็คือฝ่ายบาปฝ่ายไม่เป็นบุญฝ่ายไม่เป็นกุศลว่างั้นเถอะอะแปลว่าไม่นั่นเอง ก็คือเมื่อเราได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนั่นน่ะ เราไปคิด อยากรู้อยากดูอยากเห็น จากนั้นก็คิดดูรู้เห็นแล้วก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์ ไปในทางที่ผิดศีลผิดธรรม เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเรียกว่าคิดผิดในเบื้องต้น มิจฉาทิฏฐิก็คือ คิดไปในทางที่โลภเกิดขึ้น คิดไปในทางที่โกรธเกิดขึ้น คิดไปในทางที่หลงฟูขึ้น นั่นแหละตั้งที่โลภโกรธหลงแล้วยังเป็นไปกับโลภโลภโกรธหลงนั้น จากนั้นความคิดมันผิดอย่างนั้นแล้วโลภโกรธหลงเกิดขึ้นในความคิดแล้วนั้นก็สั่งกาย วาจาทำไปในทางที่ผิดใช่ไหมล่ะ ผิดทางความคิดก่อน คิดผิดแล้วก็พูดผิดทำผิด ก็เรียกว่าผิดศีลผิดธรรมผิดทำนองคองธรรมต่างๆก็เกิดขึ้นนั่นเอง เรียกว่ากายทุจริตวาจาทุจริตก็เกิดขึ้นจากความคิดเป็นทุจริตนั่นเอง คือคิดผิดคิดเป็นอกุศลนั่นเอง นี่คือลักษณะธรรมที่เป็นอกุศล พูดง่ายๆคือได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปดูไปรู้ไปเห็นไปคิดตามสิ่งนั้นต่อ ตามสิ่งเหล่านั้น ต่อสิ่งเหล่านั้น ด้วยอำนาจของโลภโกรธหลงตั้งขึ้น แล้วก็ ตอบสนองต่อยาวออกไปจากโลภโกรธหลงนั้นน่ะเป็นคิดผิดพูดผิดทำผิด เรียกว่าธรรมที่เป็นอกุศลหรืออกุศลธรรมา นั่นเอง ต่อมาธรรมอันที่สาม ก็คือธรรมสัมปยุตตาธรรมา สัมปยุตตาธรรมาก็คือธรรมที่ปก ที่ไม่ล้วนเป็นอย่างเดียวว่าอย่างนั้นเถอะมันสัมปยุตคือผสมกับอันอื่น เนื่องกับอันอื่นนั่นเอง อย่างเช่นว่าธรรมที่เป็นกุศลล้วนเนี่ยก็คือคิดดีพูดดีทำดี แต่เมื่อไปผสมกับ คิดดีอยู่แต่พูดไม่ดีก็มีใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะเรียกว่ามารยาผสมอยู่นั่นน่ะ หรือทำดี แต่ แต่ไม่ได้ มาจากคิดดีเสมอไปใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนแกล้งทำดีอย่างเงี้ย เรียกว่าทำสัมปยุต คือทำผสมทำดีไม่ล้วนว่าอย่างนั้นเถอะ นั่นน่ะอย่างเราไปทำดีที่วัดอย่างเงี้ย ตั้งใจไปทานเลยล่ะ แต่ไปแล้วก็ยังไปว่าพูดพื้นผู้อื่นหรือนินทาผู้อื่นอยู่อย่างเงี้ย หรือนึกในมโนไปในทางที่บาปอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็ไปทำดีอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่ามันผสมกันนั่นเองดีไม่ล้วนว่าอย่างนั้นเถอะ ชั่วก็ไม่ล้วน ก็มีผิดบ้าง แต่บางครั้งก็คิดดีอยู่แต่ก็หลงทำผิดอย่างเงี้ยอย่างเช่นเราไปรักษาศีลที่วัดอย่างเงี้ย ไปทำดีใช่ไหมล่ะ แต่ไปรักษาศีลนั่นแหละไปแล้วมันก็รักษาไม่ได้ก็มีใช่ไหมก็หลงพูดผิดคิดผิดอยู่นั่นเองไปในทางฝ่ายบาปอยู่นั่นเอง เรียกว่าเป็นของผสมกันเรียกว่าสัมปยุตตาธรรมาธรรมที่มีความผสมกันระหว่างดีกับชั่วชั่วกับดี คือดีไม่ล้วนนั่นเองชั่วก็ไม่ล้วนนั่นเองเรียกว่าธรรมที่เป็นสัมปยุตกันหรือผสมกัน ต่อมาธรรมข้อที่สี่เรียกว่าอัพยากตาธรรมา คือธรรมที่ไม่เป็นบุญและบาป อยู่เหนือบุญและบาป คืออันหนึ่งนั้นไม่ใช่บุญและบาปท่านหมายเอาอุเบกขา นั่นเอง อย่างยินดียินร้ายอย่างเนี้ยมันจะไปฝ่าย ฝ่ายยินดีก็ฝ่ายโลภไปใช่ไหมล่ะ ฝ่ายยินร้ายก็โกรธไปอย่างเงี้ย ฝ่ายเมตตาก็ไปในทาง คิดไปนั่นแหละไม่อุเบกขาว่าอย่างนั้นเถอะไปในทางบุญนั่นแหละ มันเป็นฝ่ายอยู่กลางๆนั่นเองเรียกว่าอุเบกขา กรณีอุเบกขานี้ท่านเรียกว่าอัพยากตาธรรมานี่กรณีหนึ่ง คืออุเบกขาในธรรมที่เป็นฝ่าย ทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายร้ายทั้งฝ่ายน่ายินดีทั้งฝ่ายน่ายินร้ายทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบาป เรียกว่าอุเบกขาอยู่กลางๆนั่นเองเรียกว่าอัพยากตาธรรมา ส่วนอัพยากตาธรรมาที่ลึกที่สุดก็คือนิพพาน คืออยู่เหนือบุญและบาป ออกจากบุญและบาปไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะอยู่เหนือบุญและบาปอยู่เหนือยินดีเหนือยินร้าย ทีแรกนี่มันอยู่อุเบกขาเฉยๆใช่ไหมแต่ยังไม่เหนือ แต่วางกลางกลางกลางไม่ไปทางใดทางหนึ่ง แต่อัพยากตาธรรมาชั้นลึกคือนิพพานนั้นน่ะ คือวางออกจากระบบนี้เลย วางออกจากระบบยินดียินร้าย วางออกจากระบบ ไม่อยู่ข้างใดข้างหนึ่งว่างั้นเถอะ ไม่ไม่ไปยึด วางจากความยึดความถือในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม้แต่ฝ่ายกลางๆก็ไม่เอาแล้วนั่นน่ะ ฝ่ายอุเบกขากลางๆนี่ก็ออกไปแล้วนั่นน่ะเรียกว่าอัพยากตาธรรมา ธรรมเหล่านี้จะเกิดอยู่กับ เราท่านทั้งหลายนี่แหละเว้นไว้แต่นิพพานที่เรายังไม่เข้าถึง แต่ส่วนที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ บ่อยๆเลยก็คือ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาและสัมปยุตตาธรรมาและก็ อุเบกขานี่ก็มี นะอัพยากตาธรรมาที่เป็นอุเบกขา ต่อสรรพสิ่งทั้งทั้งปวงทั้งฝ่ายหน้ายินดีทางฝ่ายหน้ายินร้ายฝ่ายสุขฝ่ายทุกข์นี่แหละ เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาถ้าหากเราไม่พิจารณาสังเกต พฤติกรรมการกระทำของเรานั่นน่ะ บางครั้งเราก็ไม่รู้ความคิดของเราใช่ไหม นั่นน่ะเพราะเราลืมเราไม่มีสติพิจารณาดูความคิดดูจิตดูใจอยู่ตลอดหลงพูดออกมาในทางที่ไม่ดีแล้วก็มี ใช่ไหมล่ะ หรืออย่างเช่นไปทำบุญอยู่อย่างเงี้ยตั้งใจไปทำบุญที่วัดเลยแต่เวลาพูด ก็หลงพูดไปในทางที่ดีหลงคิดไปในทางที่ไม่ดีอยู่ก็มีนั่นน่ะ มันจะผสมกันอยู่ ลักษณะนี้เรียกว่านักประพฤติปฏิบัตินั้นน่ะไม่รู้ตัวตนที่แท้จริง ว่าธรรมที่เป็นกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไร เราจะต้องทำความเข้าใจในหลักการนี้ก่อนธรรมกุศลทั้งปวงนั้นมันเกิดขึ้นจากเมื่อได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนั้นน่ะ มันตั้งอยู่ที่ไม่โลภต่อสิ่งเหล่านั้นไม่โกรธต่อสิ่งเหล่านั้นไม่หลงยินดียินร้ายไม่หลงรักหลงชัง ในสิ่งเหล่านั้นคือเห็นสิ่งเหล่านั้นตามสภาวะความเป็นจริงทำไมถึงจะเห็นสิ่งเหล่านั้นได้ล่ะก็เห็นในปัจจุบันใช่ไหมล่ะถ้าไม่เห็นในปัจจุบันสิ่งนั้นก็จะไม่เห็นตามความเป็นจริงเลยมันก็เห็นไปตามเรื่องราว ที่เขาเล่าว่าเขาว่ามานึกไปใน เรื่องราวในอดีตในอนาคตไปนั่นน่ะ แต่การเห็นในปัจจุบันขณะหรือเห็นในสรรพสิ่งทั้งปวงที่มันปรากฏขึ้นเลยนั่นน่ะ ในความคิดนั่นน่ะเรียกว่าเห็นในปัจจุบันใช่ไหมล่ะถ้ามันโลภมันโกรธมันหลงก็แสดงว่าทำฝ่ายบาปเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดผิดนั่นน่ะ ถ้ามัน ไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลงมันก็คือสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นตั้งอยู่ใช่ไหมล่ะคิดถูก จากนั้นก็มาพูดถูกทำดีทำถูกใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราจะต้องเห็นในปัจจุบันเลยว่า ความคิดเราเนี่ยมันเกิดขึ้นขณะที่ได้ประสบพบเจอนั่นมันเกิดขึ้นในจิตในใจก่อนใช่ไหมล่ะ เมื่อตากระทบรูปแล้วมันเข้าไปถึงใจเลยนั่นน่ะยินดีหรือยินร้ายคิดถูกหรือคิดผิดใช่ไหมล่ะแล้วมันจึงจะนำมาถึงพูดผิดทำผิดพูดดีทำดี นั่นน่ะ นักประพฤติปฏิบัติก็ต้องหมั่นมีสติสัมปชัญญะประกอบกับความคิด ประกอบกับการพูดกับประกอบกับการทำเสมอ อ่าถ้ามิฉะนั้นแล้วนั่นน่ะความคิดพูดทำของเราเนี่ยมันจะ มันจะไปหลงยินดีไปหลงยินร้ายไปหลงรักไปหลงชังได้ นั่นเองตั้งอยู่ที่โลภโกรธหลงเลยได้กลายเป็นบาปอยู่ อยู่ตลอดเลยนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาให้กายใจของเรานี่เป็นบุญอยู่ตลอดก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ เพราะเราได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เสมออยู่ตลอดเวลาอายตนะมันทำงานอยู่ตลอดนั่นเอง การมีสติสัมปชัญญะประคองจิต ประคองผู้รู้ประคองการได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วให้คิดถูก ทำนองคองธรรมคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอ่ะตั้งขึ้นเลย ขณะได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย สำรวจเราเลยว่าไม่โลภไม่โกรธไม่หลงตั้งขึ้นก่อนเลย นั่นน่ะ พอไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วก็คิดตามสิ่งเหล่านั้นทีเนี้ย คิดดูคิดรู้คิดเห็นก็ตามอยากดูอยากรู้อยากเห็นก็ตาม มันก็จะไปในทางที่สัมมาทิฏฐิถูกทำนองคองธรรมเมื่อคิดดีคิดถูกมันก็จะพูดดีพูดถูกทำดีทำถูกใช่ไหมล่ะนั่นเรียกว่าประคองตนไปใน ตลอดไปเรื่อยๆเลย เนี่ยเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะประคองกายวาจาใจอยู่เสมอ ถ้าหากใครไม่มีสติสัมปชัญญะประคองกายวาจาใจทีเนี้ย เวลาได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วทำที่เป็นอกุศลมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะบางอย่างมันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจก็มีอยู่ บางอย่างมันน่าเกลียดน่าชังน่าโกรธก็มีอยู่ ไม่ถูกใจเลยบางอย่างก็ลุ่มหลงมัวเมาก็มีอยู่ เพื่อเราไม่ได้มีสติสัมปชัญญะประกอบอยู่เสมอนั้นน่ะอกุศลบาปธรรมคือโลภโกรธหลงมันจะตั้งขึ้นในจิตในใจเลยเมื่อมันตั้งขึ้นแล้วมันก็คิดผิดใช่ไหมล่ะคิดผิดพูดผิดทำผิดตามมาเป็นลำดับเลยนั่นน่ะ สังเกตดูง่ายๆจะเป็นผู้อื่นหรือเราก็ตามนั่นน่ะ ทำไมถึงพูดผิด ทำไมถึงทำผิดเพราะว่าเขาคิดผิดใช่ไหมล่ะทำไมเขาถึงคิดผิดอ่ะเขาเป็นคนมีปัญญาเหมือนกันกับเราอยู่เพราะเขาลืมไง เขาไม่ได้สังเกตในปัจจุบันขณะว่าขณะที่คิดนั่นน่ะ ขณะที่ได้ประสบพบเจอนั่นน่ะ เขาเลยคิดคิดมาคิดผิดเพราะเขาลืมใช่ไหมล่ะเขาลืมดูในปัจจุบันขณะนั่นเอง นั่นเองแล้วปล่อยให้คิดผิดไปเลยนั่นน่ะเพราะฉะนั้นนักประพฤติปฏิบัติที่เมื่อได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็คือเห็นในปัจจุบันขณะต่อสิ่งทั้งปวงแล้วนำ นำมาประสบพบเจอนั้นน่ะ ตั้งขึ้นที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงคิดก็คิดแบบไม่โลภไม่โกรธไม่หลงต่อสิ่งทั้งปวงมันถึงจะออกมาพูดดีทำดี ได้ใช่ไหมล่ะคนผู้นั้นก็จะประคองตนให้ดีอยู่ตลอดเวลาได้นั่นเอง ให้ความรู้โดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา